อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับดาวหรือ Ren Ayume นั่นเอง วันนี้ก็จะมาสอนใช้โปรแกรม UTAU นะคะ ซึ่งหน้าตาโปรแกรมก็เป็นแบบนี้ ซึ่ง UTAU เนี่ยเป็นโปรแกรมสำหรับร้องเพลงนะ คล้ายๆกับ Vocaloid แต่เสียงเนี่ย คุณภาพจะต่ำกว่ามาก แต่ก็ใช้ร้องเพลงได้เหมือนกันสำหรับคนที่อยากมีเสียงของ Original Character นะคะอ่ะ ซึ่งโปรแกรมที่เราต้องมีคือ สอง โปรแกรมนี้ UTAU กับ Audacity โอเค แล้วมาดูเลย อย่างแรกคือให้เรา search ไม่สิเดี๋ยวดาวทิ้งลิงก์ไว้ให้ดีกว่า ซึ่งจะเป็นตัวโรมันจินะคะ CV เสียง CV นี่จะเป็นเสียงแบบมือใหม่สำหรับมือใหม่เลย เหมาะมาก ถึงเสียงจะไม่ค่อยเนียนแต่ก็ใช้ร้องเพลงได้ โอเค เอ่อให้ท่องหมดทุกตัวนะ นี่ในนี้เลย โอเค เอ่อดาวจะยกตัวอย่างมาสักคำหนึ่ง อ่า เอานี้แล้วกัน เวลาท่องเนี่ยให้เราท่องอย่างนี้นะ ออกเสียงยาวๆนิดนึง อย่างเช่น คา คีเนี่ยออกเสียงยาวประมาณเนี้ย โอเค เดี๋ยวดาวเอาคำนี้นะ แล้วเปิด Audacity ขึ้นมา แล้วกดปุ่มนี้เพื่ออัดนะ Record หรือกด เอ่อ Control Shift เอ้ยกด Shift หรือแล้วก็บวก R เนี่ย กด Shift กับ R พร้อมกัน โอเค มานะ โอ้ย เสียงรบกวนเยอะแยะ คือแบบ ถ้ามีเสียงรบกวนเข้าไมค์เสียงจะมันจะไม่เนียนอ่ะ มันจะเป็นเพี้ยนอ่ะ เหมือนมีเสียงกับข้าวมาอย่างเงี้ย เสียงร้านกับข้าวผ่านมาเอาไก่ทอดจากไก่ทอดเสียงเข้าไมค์อัดไมค์เลยนะ อย่าเก็บไว้เชียวล่ะ โอเค เราจะท่องให้ฟังนะ คา คี คือ เค เอ่อเอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย รู้สึกว่าจะปรับไมค์ผิดแล้วเนี่ย เอ่อแป๊บนึงนะ โอเค ท่องใหม่สิ คา คี กู เค โก โอเค ประมาณนี้นะ แล้วมันจะมีเสียงเนี่ย เห็นไหม เสียงน้อย ไม่น้อยแล้วล่ะ มันมากเลย ให้เราไปที่เอฟเฟกต์ แล้วกดอันนี้ แล้วกด get noise โอเค แล้วก็รวบ ดับเบิลคลิก แล้วก็ไปที่ noise แล้วกดโอเค แล้วมันจะมีเหลืออยู่ใช่ไหม ทำประมาณ สามสี่ รอบอะแบบเนี้ย ให้มันหายไป โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้ คือท่องให้หมดนะไม่ได้ท่องแค่คาคีคูเคโคที่ดาวบอกนะ ท่องให้หมดนะ อ่ะ แล้วมา นี่เอาลองฟังก่อน คา คี กู เค โก ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็ทำตามนี้ ให้ครอบเสียงเฉพาะเสียงนะ ครอบเฉพาะเสียง ประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ นี่ เซฟเป็น ดับเบิลยู เอ วี เอส แล้วเราสร้างโฟลเดอร์เก็บเสียงของเราก่อน โอเค แล้วก็กด สมมติเราท่อง เราเราท่องคาใช่ไหมก็เขียน คา แล้วก็ enter save กด อันนี้ก็จะเป็นเสียงอะไรวะ คี อันนี้เป็นคีใช่ไหม ก็ คี อ่ะ enter ไป อันนี้จะเป็นกู อันนี้เป็นกุ คู จะเป็นคุ เป็นกุ เป็นอะไรก็ช่างมันเถอะ เห็นมันท่องได้หลายอย่างมากเลยอันนี้ อันนี้ก็เค เค เค อ่ะ อันนี้ก็โก โก โอเค แล้วพอเราได้มานี้สมมติเราท่องหมดแล้ว โอเค มีปัญหาอย่างหนึ่งคือดาวจะสอนใช้แบบพิมพ์ไอ้พวกนี้ไม่ได้ คือฟอนต์มันเป็นภาษาไทย เป็นอะไรที่ชิบหายมากนะ ดาวก็จะให้ auto ลิงก์ไว้ด้านล่าง คือถ้าคุณโหลดไปเนี่ยมันจะไม่เป็นภาษาไทยหรอก มันจะเป็นภาษาญี่ปุ่นแหละ อันนี้คือ auto ที่ดาวทำไว้นะ เดี๋ยวโดดลิงก์ด้านล่างแล้วก็ไปใส่เลย อาจจะมีบางคำที่เพี้ยนๆก็ต้องแก้นะคะ อย่าเก็บไว้นะ โอเค แล้วก็ไปที่โปรเจกต์ นี่ ไปที่ตรงนี้กดตรงนี้ แล้วไปโฟลเดอร์ที่เราโหลดเสียงมา ที่เราอัดเสียงหรือไม่ได้โหลด เออ อัดมา อ่ะ แล้วกด แล้วก็โอเค แล้วเราก็ทำอย่างนี้ ผมกดตรงนี้แป๊บนึงอ่ะ เห็นไหม อย่างแรกคือสมมติว่า อ่ะ คา กี ใส่คี คู เค โก ใช่ไหม อ่ะ เราอัดเสียงโฟลเดอร์ไว้แล้วให้ลาก auto ที่เราให้ลิงก์ไว้ด้านล่างเนี่ย เข้าไปในโฟลเดอร์ อ่ะ เห็นไหม แล้วก็ไปที่ voice back setting เออจะ เออเอาใหม่ โอเค เปิด เปิดเข้าใหม่ คือเอา auto เอาเอ auto นะเข้าไปก่อน แล้วค่อยมาเปิดเสียง โอเค อ่ะ ลองฟัง คา เห็นไหม คี พอเราฟังรวมๆแล้วเนี่ยเสียงมันจะแบบเป็นทีละคำได้ไหมคะคีคูเคฟังดีๆ คาคีกูเคโก มันจะเป็นอย่างเงี้ยให้เราไปที่นี่แล้วก็ voice back setting แล้วก็มา edit แล้วเนี่ยลากขึ้นแล้วก็กดอันนี้สมมติเราท่องเสร็จหมดแล้ว I U E O ถึงอึ้นน่ะพอเสร็จใช่ไหมแล้วก็มานี่กดอย่างงี้รวบ edit กดนี่รวบนี่แล้วก็กดโอเค มันจะ render เสียงเราให้โอเค บางคนจะเป็นวงกลมบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้นะ คือของดาวมันเป็นอย่างเงี้ยคือแบบฟอนต์มันเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยแต่ต้องเป็นวงกลมนะเป็นอย่างนี้ก็แล้วแต่เครื่องอะแล้วทำไม auto ไม่ขึ้นวะแป๊บนึงนะเอ๊ะแปลกจังแป๊บนึงนะคะโอเคโอเคมาต่อเลยมีผิดพลาดหนึ่งพอคุณลาก auto เข้าไปแล้วเนี่ยโอเคเอาใหม่นะโอ้จะ fail แล้วดังนั้นเนี่ยโอเคเอา voice back เรามาพอคุณเอา auto ที่เราให้โหลดไปแล้วเนี่ยเอ๊ะมันเป็นอะไรของมันเนี่ยต้องไม่ใช่อย่างนี้สิอืมเอาเปิดโปรแกรมใหม่ก็ได้ไปปิดแล้วเปิดโปรแกรมใหม่อ่ะแล้วก็ไปโปรเจกต์เปิดเปิดเปิดอ่ะได้ยังเอออย่างงี้คือไอ้ตรงเบี้ยวเนี่ยลบไอ้ตรงนี้ออกคือแบบมันเป็นอย่างเงี้ยโอ้ทุกทีเลยโอเคไปที่คำว่าคาเกโกเกโกหรือไม่ก็ทำอย่างเงี้ยไปเลยลาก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 โอเคเอาไปที่คำที่เราอัดเสียงไว้นี่คือดาวจะตั้ง setting ไว้เรียบร้อยแล้วนะอันเนี้ยให้เราลากกดกดตรงเนี้ยลากลากมาเป็นสีฟ้าเนี่ยสีชมพูขึ้นมาประมาณนี้ให้สีแดงอยู่ประมาณเนี้ยอันนี้ก็ครอบหลังเสียงไปเลยค่ะครอบหลังเสียงแล้วก็ไปทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็เสร็จนะลองฟังเค คี โปอันนี้มามามา โอเคลากประมาณนี้ ข้อไป ลาก ข้อไป โอเค นี่ใช่ไหม กด Ctrl A ก่อน เอ้ยไม่ใช่มาที่ Edit เอ้ยบอกไปแล้วนี่หว่า โอ้ยเมาแล้ว โอเค ใหม่ โอเค คา คีโอ้ยทำไมพิมพ์ใหญ่อย่าอย่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะ คี คู เค โค อ่ะเลยมาหนึ่ง อ่ะลองฟังดูเสียงมันจะเนียบขึ้นไหม
Ka ki ku ke ko
อ่าเห็นไหมเสียงมันจะเนียนนะ
Ko ke ku ki ka
อ่ะแล้วเราก็ถ้าจะให้เนียนกว่านี้นะ คลิกขวา แล้วก็คลิกขวาตรงนี้นะแล้วก็กดนี่ แล้วก็ปรับ ห้าสิบหรือหกสิบก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่เอาห้าสิบพอ อ่ะแล้วลองฟัง
Ka ki ku ke ko
เนี่ยเนียบไหม ง่ายๆครับ UTAU ทำไม่ยาก ถ้าคุณขยัน ไม่ตายทำไมค้างอ๋อ
Ko ke ku ki ka
โอเคเข้าใจเนาะ แล้วก็ มีคนถามว่าพี่คะทำเสียงผู้หญิงให้เป็นเสียงผู้ชายยังไง ง่ายมากน้องมันอยู่ใกล้มือเรานี่เอง แป๊บนึงนะมาเห่า โอเค โอเคโอเคมา จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมแล้ววิธีทำเสียงผู้ชายเนี่ย เราปรับให้ต่ำประมาณ บี สาม บี สี่ B เนี่ย บี สาม A ดอกจันสามเนี่ย ลากมาประมาณสัก G ดอกจันสาม เขาเรียกดอกจันหรืออะไรก็ไม่รู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดีเออ <laughs> แล้วคลิกขวา แล้วกดนี่ G บวก เอาสิบห้าขึ้นไปอะดาวให้สิบเก้าแล้วกันอะ แล้วลองฟังดูว่าจะเป็นเสียงผู้ชายไหม
Ka ki ku ke ko
แน่ งงดิ
Ko ke ku ki ka
ถ้าอยากให้เสียง ผู้ชายเป็นเสียงผู้หญิงทำยังไง ง่ายมากไปเอาเสียงผู้ชายมาก่อน เสียงผู้ชาย เสียงผู้ชายเสียงผู้ชายเสียงผู้ชาย เสียงไหนดีโหลดมาเพียบเลย อื ม น่าเอาไหนเดีย เอาลุกแล้วกันลุก ไม่รู้เอาว่าลุกกันนะ โอเค ให้ตอนแรกสมมติอยู่สี่สี่ใช่ไหมลากขึ้นไปประมาณ D ดอกจันสี่เอ้ย D สี่เหลี่ยมสี่เดียวเออ เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบ อ่ะฟังดู เออไม่ใช่โอเคเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนให้มันเป็นนิรกนะก่อน
かきくけこ。
เห็นไหมแค่นี้ก็เป็นเสียงผู้หญิงแล้วอ่ะลองฟังเสียงจริงๆเขาดู เสียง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 ผู้ชายนะเนี่ยเสียงเนี้ย
こかきくけこ。
เห็นไหมเป็นเสียงผู้หญิงได้ ไม่ต้องไปดัดเสียงเลยนะ อ่ะฟังอีกรอบหนึ่งถ้าไม่เชื่อก็อ่ะลบสิบเก้าเครื่องหมายลบเนี่ยจะทำให้เสียงแหลมแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยเสียงจะ ทุ้ม เสียงผู้ชาย นะฟังเสียงผู้หญิงนะ
かきくけこ。
อ่ะโอเค แล้วสมมติว่าเราอัดเสียงหมดแล้วเราจะ ทำให้มันเป็นเพลงทำยังไง อย่างแรกคือเราต้องไปโหลด ust เพลงที่เราต้องการอย่างเช่น Words is Mine อืม มาคารอนเพลงอะไรก็ได้อะ search หา ust ก็เจอแล้ว อ่ะ ต้องเป็น CV ทั้งนั้นนะถ้าเป็น VCV มันจะไม่มีเสียงนะจ๊ะ โอเค เอาเพลงอะไรดี อืม โรเมโอ โรเมโอ ไม่ใช่ อืม ซินดอร์อ่ะนะก็ได้ โอเคแล้วก็ไปเอาเสียงสมมติเราเอาเสียงเสร็จแล้วเอายกตัวอย่างเสียงแป๊บนึง ไปดาวอ่ะไม่เอาอ่ะ <laughs> อืม เอ่อเอาลุกเลยนะลุก สมมติอัดเสียงเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะ มันเป็นจะเป็นประมาณนี้ฟอนต์เป็นไทยไม่รู้ทำไมนะอ่ะ กดไปแก้ไขนู่นแก้ไขนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
雨上がる途中の雫眺めて。
แต่บางทีในเสียงมันจะแบบแง่แง่แบบอย่าอย่าเหมือนเหมือนอ้าปากร้องตลอดเวลา วิธีแก้นะจ๊ะ ขอขยายแป๊บนึง อ่ะ ให้กดอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บกดตอนนี้นะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคแล้วฟังอีกรอบหนึ่ง
雨上がる途中の雫眺めて。
โอเคไหมเสียงมันจะไม่แบบมีอะไรติดคอแล้ว
て。
อ่าลองเป็นผู้หญิงร้องก็ได้บางคนบอกเอ้ยอยากฟังผู้หญิงอ่ะอ่ะได้ เสียงผู้หญิงอ่ะก็มีแต่เสียงเราไม่แหละ ซี วี เราโหลดแต่ VCV มาเล่น โอเค อ่ะ
雨上がる途中の雫眺めて。
เนี่ย อย่างที่ดาวบอกนะอยากให้เสียงชัดก็ปรับนี่ ตรงนี้เลยห้าสิบ คือมันประมาณว่าเป็นเสียงหายใจมากกว่านะ แต่จะทำให้เสียงเราชัดไงเสียงประมาณว่าอย่างเงี้ย อ่ะ อ่ะ ลองฟังดูอีกที
雨上がる途中の雫眺めて。
อ่ะ ถ้าเราอยากจะสมมติเราปรับนู่นปรับนี่เสร็จแล้ว อยากจะ render ไฟล์และไปที่โปรเจกต์ render WAV ไฟล์ โอเค จะสิ้นดอ เออกดเซฟ แล้วก็รอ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 จนเสร็จ อ่ะ เซฟไป ปาติโท <laughs> มันเยอะแท้ ถ้าทางจะนาน หกร้อยสามสามตัวปฏิโทเลยโอเค สมมติว่าเซฟเสร็จแล้ว ไม่อยากรอ เซฟเสร็จแล้ว เราก็จะได้เพลงมา แค่นี้ UTAU ง่ายไหมล่ะ
雨上がる途中の雫眺めて。
แต่ถ้าเราจะเปรียบเทียบไปดูถ้าเป็น VCV นะ อันนี้คือ CV นะ เสียง จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม
雨上がる途中の雫眺めて。
แต่ถ้าเป็น VCV เนี่ย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบไปดู ขอปรับอะไรแป๊บนึง เราจะใช้เสียงอิชิฮาระดาวนะ เสียงมันจะ อืม ประมาณว่ามันจะเนียนๆอะเราปรับแฟงปรับอะไรให้เสียงมันดูดี โอเค คือ VCV ดาวขอไม่สอนนะ คือมันยาก ยากมาก ก็เสียใจด้วยนะจ๊ะ คืออยากสอนนะ แต่ฟอนต์มันเป็นภาษาไทยอะให้ทำยังไงอะโอเค VCV นี้มันต้องแบบมีเวลาคนมีเวลาขนาดนั้นแล้วมีคนมีความอดทนด้วยดาวทำ VCV แบบพรวดเดียวก็ล่อไปประมาณสักห้าหกชั่วโมงอะนั่งทำอยู่กับโต๊ะไม่ออกไปไหนโอเค ลองฟังดู เดี๋ยวปรับอะไรนิดหน่อยก่อน อ่ะ ฟัง
雨上がる途中の雫眺めて。
อุ้ยอุ้ยตรงนี้ต้องเป็นลบสิ อ่ะ เอาใหม่ ฟังใหม่
雨上がる途中の雫眺めて。
เห็นไหม มันจะเนียนกว่า ซี วี แล้วฟังดูมันจะไอเนี้ย อย่างเช่นเต มันจะเป็นเอเต เอเต อย่างเงี้ย ฟัง
てて
เห็นปะ
あ
อันนี้ อันนี้ R อันนี้ก็จะเป็น อาเมะ
め
อันนี้ก็จะเป็นเอมา
ややか
อันนี้จะเป็นอากะ
か。
มันจะมีแบบเสียงขึ้นขึ้นเนี่ย คุณ คุณจะดูนะความทรมานของ VCV มันทรมานขนาดไหน คุณดู คุณต้องอัดอย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วเปรียบเทียบกับ ซี วี ดูอะ ซี วี ซี วี คุณอัดแค่เนี้ย <laughs> มันต่างกันขนาดไหนอะ ซี วี เนี่ยคุณอัดประมาณสัก เฮ้ย โหลดเร็วๆ เอ่อ ร้อย เกือบสองร้อยอะ แต่ถ้าเป็น VCV ถ้าเป็น VCV ดาวอะ เป็นพัน <laughs> นะ เห็นไหม ถ้า ถ้าคุณโหลด ust ของ VCV มันจะไม่มีเสียง วิธีแก้ก็คือ ปรับ VCV ให้เป็น CV เดี๋ยวดาวจะให้ลิงก์ใต้ล่างให้ อ่ะ มันจะร้องเพลงได้ แต่เสียงมันจะอู้ยี่อู้ยี่วิธีแก้เดี๋ยวดาวช่วย เดี๋ยวดาวบอก เห็นแบบ อาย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 าอะไรเงี้ย
雨上がる途中の地図を眺めて。
วิธีแก้ก็นะ เอ้ย ลบอันนี้ออก ลบออก เขียนเนี่ยเป็นประมาณสิบเจ็ดอ่ะ อ่ะ เคลียร์ เคลียร์ กดเหมือนเดิมครับ สเต็ปเดิม ไปข้างบนกดปึ๊บ ปึ๊บ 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 อ่ะ ลองฟัง
雨上がる途中の地図を眺めて。
อย่างที่ดาวบอกไป เอเต้ ถ้าเป็น วี ซี มันจะร้อง เอเต้ แต่ถ้าเป็นเนี่ยมันจะเต้เฉยๆเลย
て
เห็นไหม
あ。
อ่ะ ก็พอเข้าใจแล้วเนาะ วิธี mix มีคนถามไหมนะ mix เสียงยังไง มา เปิด Audacity ขึ้นมา พอเปิด Audacity ขึ้นมาใช่ไหม สมมติว่าเราอัดเสียงนี้แล้ว เดี๋ยวดาวจะเอาเพลงของมิคุ อิชิฮาระร้องเองนี่ แต่แต่ดาวยังไม่ได้ลง YouTube เลย อ่ะ ลองฟังดู เสียง เสียงดังแน่เลยว่ะ ปรับแป๊บ นะ
Ha da da yari pida pedi magari sta den ran den ran do magari pada pada pari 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 biri biri biri.
เนี่ยสมมติเราอัดเสร็จแล้ววิธีนะ กด ดับเบิลคลิกวิธี mix นะ ไปเอฟเฟกกดนี่ข้างล่าง Echo เนี่ย กดโอเค มันจะเอาสิ่งแปลกปลอมที่มันอยู่ในเสียงเราออก แล้วก็ไปเอฟเฟกกดนี่ แล้วก็โอเคนะ
Ha da da yari pida pedi magari sta.
เสียงจะเนียนขึ้นนะ แล้วก็ไปเอฟเฟก Echo ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เสียงมันจะ Echo แบบธรรมดาสุดแล้ว ถ้ามากกว่านั้นเราว่าเป็นเสียงผีแน่นอน <laughs> เสียงแบบกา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 เสียงมันจะแบบ echo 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 แบบเหมือนอยู่ในภูผา แล้วก็รอนะ อาจจะนานนะ อ่ะลองฟัง
Ha da da yari pida pedi magari sta den ran den ran do magari pada pada pari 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 biri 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 sta den ran do magari na te na de a do ba da ba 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 su ku su ku de ya bu pari pari na te ra do ba ba ka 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 su su de ya bu.
แล้วปัญหาอีกอย่างคือเสียงเนี่ย พอเวลาเราเอาเอ่มเอ่มออฟโวคาเนี่ยมาใส่แล้วใช่ไหม เสียงออฟโวคามันจะมันจะดังกว่า มันคือปัญหาแบบโลกแตกมาก คือมันจะไม่ได้ยินเสียงเราร้อง เมื่อก่อนเราเป็นบ่อยมากเลย โอเค โห มาถูกเพลงไหมเนี่ย ผิดเพลงแล้วเนี่ย เออแป๊บนึง อันนี้มัน Slender Party นี่หว่าอืมโอเค อ่ะ พอเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เราฟังให้เราฟังเสียงออฟโวคาก่อน ประมาณว่าหาเสียงช่วงที่ต้องมีเสียงเราร้องอ่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีทำให้เสียงเนี่ย เสียงร้องเรามันดังกว่าเพลง นะจ๊ะ <laughs> โอเค เจอช่วงแล้ว ก็ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็กดตรงนี้ออก แล้วก็ไปอันนี้ ลาก ซูม นะ ประมาณนี้ ก็ลองฟัง โอเค แล้วเสียงบางทีมันแปลก เราก็ปรับให้มันตรงให้ได้ อ่ะ ฟัง โอเค เห็นไหม คุณจะเห็นว่าไอเสียงเนี่ย ไอออปโปคาเนี่ย ไอคาราโอเกะเนี่ย เสียงมันดังกว่า ปรับลดลงไปตรงนี้ เลี้ยวไปทางซ้ายสักสาม อันนี้เพิ่มขึ้นมาสักสาม ทางขวา แล้วก็กดไปเอฟเฟกต์ แล้วกดเน normal ฮอโมซีอะไรอะไรไม่ช่างมันเถอะกดแล้วก็กดโอเค โอเค อ่ะ เราลองฟังอีกรอบหนึ่ง โอเค มันเลยไหมล่ะ สมมติว่า อ่ะ mix นู่น mix นี่เสร็จหมดแล้ว ทำไงต่อ ไฟล์ Export X Export X เออช่างมันเถอะ อ่านว่าอะไรก็ช่างมัน Desktop อย่าลืมปรับตรงนี้นะจ๊ะ เอ็ม พี สาม ไม่งั้นไฟล์จะใหญ่มาก แล้วก็กด Save กดโอเค แค่นั้นจบ โอเค สอนเลยไปไหมเนี่ย พอเข้าใจไหม ขาดอะไรไปเปล่า สอนเสียงผู้ชายไปแล้ว เสียงผู้หญิงไปแล้ว mix อัดเสียง auto โอเค ก็มีแค่นี้ละมั้ง โอเค ขอให้คุณสนุกกับการอัดเสียงเพลง UTAU และอย่าลืม คอมเมนต์ อยากถามอะไรเพิ่มถามได้จ้ะ แล้วก็ถ้า ถ้าเกิดอยากมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรแกรมนี้ก็ถามได้ โอเค อย่าลืมนะจ๊ะ ลิงก์ auto อยู่ข้างล่างนะ ไม่งั้นคุณต้องปรับ auto เองนะ เราสาปรับให้ฟรีเลยนะนั่นน่ะ แค่ลากคุณแค่มานั่งลากแค่นี้เอง ป้าป้าป้าเอง โอเค บ๊ายบาย เย่